ทุกวัน เราต้องเผชิญกับอารมณ์มากมาย สุข ทุกข์ เหงา หรือบางครั้งไม่มีเหตุผลใดๆเลย แต่เคยสังเกตไหมว่า เรามักปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้พาเราไหลไป โดยไม่รู้ตัวว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ลองหยุดแล้วเฝ้าดูอารมณ์ของตัวเอง เหมือนเรายืนมองกระแสน้ำที่ไหลผ่าน มันมาแล้วมันก็ไป เราไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือร้าย แค่รับรู้ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อเราเฝ้าดูอารมณ์ด้วยสติ เราจะไม่ถูกมันครอบงำ แต่จะเข้าใจมัน และเข้าใจตัวเองมากขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว เราคือผู้เฝ้าดู ไม่ใช่อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวัน วันนี้ลองหยุดฟังตัวเองสักนิด แล้วเฝ้าดูอารมณ์ด้วยใจที่อ่อนโยนและเข้าใจ บางครั้ง แค่เฝ้าดูอย่างเข้าใจ อารมณ์ที่วุ่นวายก็คลี่คลายไปเอง และเมื่อเรารู้เท่าทัน ใจเราจะเบาขึ้น ก้าวผ่านทุกช่วงเวลาได้อย่างมั่นคง